การอ่านสะกดคำพื้นฐานระดับชั้น ป.1 ตออะบอ ตับ ตออัว ตัว ตออา ตา ตออากอ ตาก ตออางอ ตาง ไม้เอก ต่าง ตออามอ ตาม ตออายอ ตาย ตออำ ตำ ตออิดอ ติด ตออี ตี ตออีนอ ตีน ตออึกอ ตึก ตออือนอ ตืน ไม้เอก ตื่น ตออุมอ ตุม ไม้เอก ตุ่ม ตออูตู ไม้โท ตู้ ตอเอนอ เต็น ไม้โท เต้น ตอเอะมอ เต็ม ตอเอะ เตะ ตอเอา เตา ตอเอาเตา ไม้เอก เต่า